สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายจิตก็สิมาเว้าคือเก่าเนาะช่องยายจิตคือช่องจิตตาน้อยอิ่มใจ ผู้เฒ่าเล่านิทานเด้อค่ะเด้อผู้เฒ่าเล่านิทาน เกี่ยวกับการมาวัดได้อีหยังเป็นอ่าธรรมะเกี่ยวกับแบบแผนของการทำความดี เอาพุทธอ่าเอา ประวัติของ พุทธสาวกสาวิกาของพระพุทธเจ้ามา เว้า เป็นประวัติที่ว่าเพิ่น เฮ็ดเกี่ยวกับ การปฏิบัติตัวทุกสิ่งทุกอย่างให้เฮามา เรียนให้เฮามารู้ค่ะ ในลักษณะที่ว่า สมัยก่อนเพิ่นเคยประทับอยู่ที่ใด แล้วก็มีเหตุการณ์อิหยังเกิดขึ้นแหน่เด้อค่ะเด้อแล้วก็ มีอ่าชาดกเรื่องหยังแหน่ที่ว่าเป็นคติสอนใจได้ดี แล้วก็จากอ่า คำสอนคำอิหยังต่างๆที่เป็นแบบแผนในการทำความดี ของพระพุทธของอดีตชาติพระพุทธเจ้ายายจิตสิเอามาเบิดตั้งแต่ก่อตั้งศาสนาจนกระทั่งถึงปัจจุบัน ปัจจุบันนี้ศาสนาพุทธเฮา ศีล ยังครองโลก ไผมีศีลคือสิอยู่ได้ตลอดชีวิต ทั่วโลก ถ้าปฏิบัติศีลห้ากัน บ่มีการฆ่ากันบ่มีการลักทรัพย์บ่มีการประพฤติผิดในกามบ่มีการพูดเท็จใส่ร้ายกันบ่มีการกินเหล้าเมาสุราที่ว่าใช้วาจาบ่สุภาพด่ากัน ให้มันเกิด ผิดศีลข้อมุสาดีเบิด ยายจิตก็เลยอยากมาบอกให้ฟังว่า ทุกสิ่งทุกอย่าง อยากให้คนเอาแต่ความดีไปใช้ แต่ความดีไปใช้นี่คือเฮาปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินยายจิตต้องการปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินยิ่งอายุมากขึ้นยิ่งต้องการปลอดปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน อย่าลืมนะค่ะเด้อช่วงนี้ออกจากบ้านอย่าลืมมีแมส ยายจิตตาก็สิพกแมสติดตัวเป็นประจำ อยู่บ้านบางครั้งก็ต้องใส่ อยู่นี่บางครั้งก็เวลาเว้าก็เอาออกก่อน แล้วก็แกงฮ้อนซ้อนกลางล้างมือดูแลอาหารการกินเฮ็ดเองกินเองเด้อค่ะเด้อแล้วก็อยู่บ้านให้มันหลายๆอยู่บ้านให้มีอ่าบ้านเฮาเอิ้นว่าให้มี กิจกรรม ช่วงที่เฮาอยู่บ้านช่วงที่เขากักตัวคือการปลูกปลูกพืชผัก ผลไม้ไว้ถ้ากินระยะยาว เสียงยายจิตนี่ยายจิตมาเบิ่งแล้วว่ามันเป็นเสียงกระโชกกระชากเสียงไห้ ถ้าฟังเทปนี่สิรู้ว่าเอ้ายายนี่เลาเป็นหยังคือเว้าบ่ม่วนเนาะเป็นคนเว้าบ่ม่วนเด้ค่ะ หลังจากที่เบิ่งเทปเจ้าของฟังเทปเจ้าของแล้วเป็นคนเว้าบ่ม่วน แต่ว่าเป็นหยังคือ มีมานะอยากเฮ็ดทั้งๆที่ว่า อายุขนาดนี้แต่อยากบอกคำเดียวว่าชอบ ชอบรายการ ที่อ่าเฮ็ดให้คนมีสติ เฮ็ดให้คนสามารถเอาความคิดเจ้าของเป็นอิสระทางความคิด ไอ้จิตบ่มากที่สุดเลยอันที่ว่าเว้ายาวๆยาวๆย้อนหยังว่าติ การเฮ็ดตามกันเป็นหมวดหมู่ ยายจิตเอิ้นว่าวิทยจิตวิทยา อ่า เฮ็ดเฮ็ดนำกันเป็นกลุ่มๆนี่ยายจิตบ่ค่อยชอบ มื้อนี้ล่ะกูสิพาสู่เฮ็ดอันนั้นเด้อ ยกตัวอย่างเนาะ ยายจิตสิยกตัวอย่างจากเจ้าของเห็นมาเองเด้สิบ่เอาสิบ่เอาชื่อคนอื่นเข้ามาเลย มื้อนี้ล่ะกูสิพาสู่ขับรถ ขับรถ นำก้นกันเพื่อว่ากิจกรรมอย่างใดอย่างหนึ่ง เป็นคนคิดบ่ดี ยายจิตนี่บ่รู้นะหันยายจิตรักษาศีลห้านี่คือดีเบิด ถ้าเฮ็ดผิดปกติมันต้องมีเหตุการณ์อีหยังจักอย่างเกิดขึ้นความเดือดร้อน เกิดแก่ประเทศนี่บ่มักทั้งนั้น เพราะว่าใหญ่คนมีสติอย่างเดียว มื้อนี้ก็สิเว้าพุทธสาวก ประวัติพุทธสาวกของพระพุทธเจ้าคือ พระเจ้าประเสนทิโกศล มาฟังเด้อค่ะเด้อ อ่า เสียงอาจสิบ่ม่วนดอกคือกันกับคนหายตลอดเวลาแต่ว่ามันเป็นมันเป็นบ้านเฮาเออมันติดโตมาแต่ตลอดเป็นสันดาน ยายจิตก็มาฟังของเจ้าของทุกมื้อนะโอ้เสียงหายเด้อเสียงดุ แต่จริงแล้วว่าเป็นคนดุ <coughs> เป็นคนที่ว่าปล่อยวางบ่ค่อยบ่ค่อยยึดติดกับอีหยัง เป็นมาแต่น้อยแล้วว่าหันคนว่าหยังให้บ่ค่อยบ่ค่อยได้ยินเพราะว่าบ่ฟังเป็นมาแต่น้อยเลยเด้หันคนสิเป็นมันสิเป็นมาแต่น้อยเลย อันสมัยแต่กี้เนี่ยว่าแต่คนมีนินทาเนาะคนก็สิมาบอกว่าผู้นั้นผู้นี้นินทาจนกระทั่งบอกเขาว่าโอ้ยอย่ามาเว้าให้ฟังเถอะเพราะว่าหันเขานินทาเฮาสิบ่สบายใจแม่นบ่เฮาสิพยายามหลีกหนีคือว่าโอ้ยอย่าเว้าให้ฟังเถอะให้บอกตั้งแต่ว่า เขาสิมาฆ่าบอกให้หนีเท่านั้นล่ะเพราะว่าหันฆ่าตายแน่นอนแต่ว่าหันนินทาเนี่ยมันบ่เจ็บบ่ปวดให้เขานินทาไปโลด เพราะว่าแค่คนที่นินทามันคือหาเรื่องสินินทาเขามันก็เมื่อยปวดหัวแพงเลยเด้ ลองไปคิดเบิ่งเด้อหันเฮาคิดซังไผจังซี้เฮาได้บ่สบายใจผู้ที่เขาคิดผู้ที่ว่าเฮาซังเขายิ้มปุ้ยปุ้ยกินข้าวแซ่บๆผู้ที่ว่าว่าเฮาเห็นหน้าเขาเหมือนอยู่จิ๊บจิ๊บจังซี้เฮาได้บ่บ่สบายใจสารเฮาในร่างกายจักมันสิหลั่งอีหยังออกมาแน่ดีบ่ดีเป็นบ้าซ้ำยายจิตบ่ค่อยซังคน บ่ค่อยซังคนแล้วก็สิยึดตัวเองเป็นที่ตั้งยายจิตเป็นคนฮักเจ้าของนะ ยึดตัวเองเป็นที่ตั้งแล้วก็บ่ฮักไผจนงมงายบ่ บ่ฮักไผเป็นอันนั้นนะ คนเฮาเฒ่าปานนี้มันก็มีอ่าเคยแต่งงานมีลูกมีผัวเบิดแต่ก็บ่ได้ฮักคนจนกระทั่งเป็นเป็นบ้าเป็นหลังนะ เคยเห็นสมัยแต่กี้เนาะ พ่อเฒ่าอยู่บ้านนี่พาผู้สาวนั่งหน้ารถบ่เคยเครียดให้เลยมีตั้งแต่ไปนั่งข้างหลัง หันไปเห็นเขาจั่งซี้ก็สิโบกรถแล้วก็นั่งข้างหลังไป เขาไปไสเขาไปร้านอาหารเขาไปหยังก็ย่างนำก้นเขาไปถือกระเป๋าไปบ่ได้ซีเรียสบ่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 อันนั้นขนาดนั้น เพราะว่าเรามัน ลูกคนละพ่อละแม่ที่เว้าเรื่องนี้ขึ้นมาหยังโอ๊ยคนผิดศีลหลายฆ่ากันหลายโพดยายจิตก็อดเว้าบ่ได้เนาะ ทุกมื้อยายจิตสิอดเว้าบ่ได้จักมื้อนะ ยายจิตเห็นทุกสิ่งทุกอย่างพอเคยผ่านมาเนาะ คนเคยผ่านมาจนเฒ่าบัดนี้เคยมีครอบครัว สามีของยายจิตก็เป็นทหารเนาะ อันนี้เว้าเรื่องเจ้าของเนาะบ่ได้เว้าเรื่องคนอื่น ยายจิตเป็นคนขับรถบ่เป็นจักอย่างเด้อาศัยเขาอย่างเดียว ทุกมื้อสิไปนั่งท่าเขาอยู่ป้ายรถเมล์ทุกมื้อทุกมื้อให้เขามารับ ยามเราทำงานเราบ่มีคนมารับเนาะขับรถยังบ่เป็นจักอย่างเด้ เพิ่งมาหัดปั่นจักรยานซาเล้งสองล้อก็ขับบ่เป็นเพราะว่าความถ่วงเรามันบ่มีมันล้ม สามล้อนี่ดี หั้นล่ะยายจิตสิเว้าสู่ฟัง กะ นั่งท่าเขาเป็นคนใจเย็นเด้คนท่าคนน่ะอย่าคิดว่าเป็นคนใจร้ายเด้หั้นใจร้ายเขาบ่มารับซ้ำ เป็นคนใจเย็น ท่าเขาเป็นสองสามชั่วโมงบ่เห็นเขามาเลยย่างไปหาเขา ก็นั่งคุยกับผู้สาวเราก็ซื่อๆอยู่เดะล่ะโอ๊ยดีแล้วที่มันบ่ฆ่าเรา ดีแล้วที่มันที่มันเอาเราไว้บ่หยังรู้บ่อย่างน้อยไปก็อย่ามันแหมไปก็อย่ามันแหมเราก็ไปนั่ง รถนำก้นมันไปเราก็เราขับรถบ่เป็นเนาะมันนั่งข้างหน้ากับเขาก็นั่งข้างหลังแต่มันสิเฮ็ดหยังแล้วมันสิคิดอิหยัง เป็นคนเป็นจั่งซี้มาแต่ใดจนเขาคิดว่าเอ๊ะเป็นหยังคือใจเย็นแท้แล้วแต่แล้วแต่ซุสิไปว่าแต่กลับมาซื้อกับข้าวมาให้กูกินแหม บ่ได้ไปซีเรียส พระเจ้าประเสนทิโกศลก่อน พระเจ้าประเสนทิโกศลพระเจ้าประเสนทิโกศลเป็นพระราชโอรสของพระเจ้ามหาโกศลเมืองสาวัตถี แคว้นโกศลเมื่อได้เจริญวัยได้ไปศึกษาศิลปวิทยาที่เมืองตักกศิลาณสำนักตักกศิลาเจ้าชายมีพระสหายอีกสองพระองค์คือ ที่เป็นศิษย์ร่วมรุ่นกันคือเจ้าชายมหาลิ จากเมืองเวสาลีแคว้นวัชชีและเจ้าชายพันธุละจากเมืองกุสินาราแคว้นมัลละ เมื่อจบการศึกษาแล้วต่างก็แยกย้ายกันกลับมาตุภูมิและได้แสดง และได้แสดงศิลปวิทยาให้พระยุรญาติได้ชมโดยทั่วหน้ากันพระเจ้ามหาโกศลได้มอบพระราชบัลลังก์ให้เจ้าชาย ปเสนทิโกศลขึ้นครองราชย์แทนในเวลาต่อมาส่วนเจ้าชายพันธุละถูกคู่อริกลั่นแกล้ง แม้การแสดงศิลปวิทยาท่ามกลางพระ ประยูรญาติจะจบลงด้วยความพอใจของมหาสมาคมแต่เจ้าชายพันธุละทรงน้อยพระทัย จึงหนีออกจากเมืองกุสินารา มาขอถวายตัวเป็นข้าราชการรับใช้พระเจ้าประเสนทิโกศล พระองค์ทรงมีพระ พระองค์ทรงดีพระทัยมาก จึงทรงแต่งตั้งให้พันธุละเป็นเสนาบดี พระเจ้าประเสนทิโกศลเดิมที่นับถือพระพุทธศาสนา เดิมนับถือศาสนา คิ ศาสนาคิ ศาสนานิคร โอ้นิคลน ศาสนานิคลน ศาสนาเชล ศาสนาเชน หรือลัทธิชีเปลือย โอ้อันนี้ขึ้นบอกง่ายๆคือเรานับถือลัทธิชีเปลือยก็แล้วเนาะ และเมื่อถือ และเชื่อถือในการบูชายัญของพราหมณ์อีกด้วย เมื่อมานับถือพระพุทธศาสนาแล้วยังไม่เลิกบูชายัญและยังติดต่อกับพวกชีเปลือยเป็นต้น อยู่ ครั้งหนึ่งขณะที่อยู่สำนักพระพุทธเจ้าพอดีเหล่าชีเปลือยเดินผ่านมาใกล้ๆพระเจ้าประเสนทิโกศลประคองอัญชลีประกาศว่า ขอนมัสการพระคุณเจ้าทั้งหลาย แล้วหันมาทูลพระพุทธเจ้าว่าสมณะเหล่านั้นเป็นพระอรหันต์พระพุทธเจ้าตรัสเตือนสติว่า มหาบพิตรเป็นคฤหัสถ์บริโภคกาม รู้ได้อย่างไรว่าใครเป็นพระอรหันต์ก็รู้ว่าใครมีศีลหรือไม่ต้องดูด้วยกันนานๆ ใครมีศีลหรือไม่เนี่ยเราต้องอยู่ได้ดูด้วยกันนานๆดูอยู่อยู่นำกันนานๆจังสิฮู้ว่ามีศีลเนาะและรู้ว่ามีความสะอาดหรือไม่ด้วยการทำงาน หรือเจรจาการเจรจา จะรู้ว่ามีปัญญาหรือไม่ด้วยการสนทนา จะรู้ว่ากำลังใจเข้มแข็งหรือไม่จะต้องเมื่อตกอยู่ในอันตราย ครั้งบัดที่นี้เว้าอันใหม่เนาะค่ะเนาะ จะรู้ว่าใครมีศีลหรือไม่ต้องอยู่ด้วยกันนานๆ จะรู้ว่ามีความสะอาดหรือไม่ ไอ้ด้วยการทำทำงานหรือเจรจา จะรู้ว่ามีความสะอาดหรือไม่คือด้วยการทำงานหรือเจรจา จะรู้ว่ามีปัญหาหรือ จะรู้ว่ามีปัญญาหรือไม่ด้วยการสนทนา จะรู้ว่ากำลังใจเข้มแข็งหรือไม่ก็ต้องเมื่อตกอยู่ในอันตราย ครั้งหนึ่งพระเจ้าประเสนทิโกศลทรงประกอบพิธีบูชายัญยิ่งใหญ่ มีการตระเตรียมฆ่าสัตว์อย่างละเจ็ดร้อยตัวเพื่อ พระสุบินได้ยิน เสียงประหลาดบังเอิญว่าพระนางมัลลิกาพระมเหสีทรงทัดทานการฆ่าสัตว์ครั้งมโหฬารจึงไม่เกิดขึ้นและเป็นผู้ชักจูงพระองค์เข้าสู่พระพุทธศาสนาดูประวัติพระนางมัลลิกาประกอบที่ว่ายายจิตแค่อ่านไปแล้วเนาะ หลัง จากหลักฐานดังกล่าวแสดงว่าพระเจ้าประเสนทิโกศลเป็นพี่ เป็นผู้อุปถัมภ์ศาสนาให้ความสำคัญศาสนาต่างๆทัดเทียมกัน ต่อเมื่อมานับถือพระพุทธศาสนาน้อมเอาพระรัตนตรัยมาเป็นสรณะเด็ดขาดแล้วจึงทรงเลิกการ กระทำที่เป็น ไปเพื่อเบียดเบียนสัตว์คือการฆ่าบูชายัญนั่นน่ะ และ นำเอาหลักคำสอนพระพุทธศาสนาเป็นแบบอย่างดำเนินชีวิตมากยิ่งขึ้น พระนางมัลลิกาเป็นสาวิกาผู้บรรลุโสดาบันตั้งแต่อายุยังน้อยมีศรัทธามั่นคงในพระรัตนตรัยเมื่อมาเป็นพระมเหสีของพระเจ้าประเสนทิโกศลย่อมมี อิทธิพลต่อความเชื่อของพระราชสวามี และแนะนำให้หันมานับถือพระพุทธศาสนาในที่สุด กอบกับ สุทัตคะ สุทัตตคหบดีอนาถบิณฑิกเศรษฐีได้อัญเชิญเสด็จพระพุทธเจ้าไปอยู่ วัดเชตวันเมืองสาวัตถี เพราะฉะนั้นพระเจ้าประเสนทิโกศลจึงทรงถวายความอุปถัมภ์ดูแลพระพุทธองค์และ พระภิกษุอย่างดีพระองค์ทรงเสด็จเข้าเฝ้าเพื่อกราบทูลถาม ปัญหาธรรมและฟังพระธรรมโอวาทอยู่เสมอเพราะต้องการเป็นญาติทางสายโลหิตของ เพราะ ต้องการเป็นญาติทางสายโลหิต กับพระพุทธเจ้าพระเจ้าประเสนทิโกศล จึงเป็นต้นเหตุ ให้เกิดสงครามล้างหมู่ ศากยะในเวลาต่อมาศากยะวงศ์ต้องถูกทำลายล้างจนสูญหายไปจากประวัติศาสตร์ เมืองสาวัตถีเป็นศูนย์กลางการเผยแผ่พระพุทธศาสนาที่สำคัญรองจากราชคฤห์ ก็ด้วยการอุปถัมภ์ของพระเจ้าประเสนทิโกศลนั่นเอง อ่ามือนี้ก็มีแค่นี้ค่ะ มือนี้ยายจิตอัน อยากติดติดค่าค่าบ่รู้ว่าเป็นอีหยัง ต้องไปกินยา แล้วก็อัน อันถืออยู่ดอกแต่ว่าเฮาฟังเฮาฟังดีๆเอา มื้อนี้ก็จบท้ายด้วย ศีลห้า กับมรรคแปด อยาก อยู่อย่างเป็นสุขก็ศีลห้า อยากดำเนินชีวิตอย่างเป็นสุขก็ เฮ็ดไปตามมรรคแปด ขอบคุณค่ะ